นี่บอนดำแบล็คเมจิกของเรานะคะ ปักชำโดยใช้ไหล ได้2 อาทิตย์แล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำนะคะทำง่ายๆรับรองว่าติดทุกต้นค่ะมันยาวค่ะไหลตัวนี้มันยาว ก็เลยเดี๋ยวมันจะตายถ้าปล่อยไว้นานเนาะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะมาตัดเป็นป้องป้องอย่างนี้อ่ะมันก็จะเป็นต้นนะคะ เดี๋ยวรากมันก็จะขึ้นค่ะ ป้องแบบนี้นะคะแบบนี้แบบนี้ ค่ะ เดี๋ยวจะตัดตรงนี้ตรงนี้ได้ต้นหนึ่งนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ตรงกลางนี้ ได้หลายต้นนะคะ เพราะว่า ตรงที่มันนูนออกมามันจะออกรากค่ะตรงนี้นะคะ อันนี้ได้กี่ต้น1 2 3 4ได้ประมาณ4ต้นค่ะ อันนี้ จะชำ2ต้นนะคะ3ต้นแล้วกันเดี๋ยวจะตัดตรงนี้อีกค่ะ ถึงกลางนี้ เดี๋ยวเอาไปชำนะคะ อันนี้ก็เอาไว้ก่อนให้มันออก เป็นใบก่อนแล้วค่อยชำค่ะ มาดูการเตรียมดินเลยค่ะ เดี๋ยวจะแช่น้ำแบบนี้ไว้ก่อนนะคะรอการชำค่ะ มาดูการชำนะคะชำดำบอนดำแบล็คเมจิกแบบง่ายๆค่ะนี่ไหลเราตัดมาแล้วนะคะ อันนี้ก็กระถางเราเตรียมใส่ฐานข้างล่างมานิดนึงนะคะ แล้วก็กากมะพร้าวหยาบรองข้างล่างสำหรับดินนะคะ ดินเราใช้ดินปลูกนะคะอันเป็นดินใบก้ามปูดินที่เราซื้อมานะคะเราก็ลดไว้ก่อนนะคะ ดินยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ถ้าเป็นดินใบก้ามปูก็จะดีค่ะ เดี๋ยวเราลดอีกรอบนึงค่ะลดพอชื้นๆแล้ว โอเคใส่นี่ก็ได้ นะคะ ประมาณนี้ มันแฉะๆหน่อยนะคะ แล้วก็ บางคนก็จะใส่เต็มก็ได้นะคะ อันนี้พอดีว่าจะใส่ ล่อรากเพาะให้ต้นมันขึ้นนะคะ แล้วก็ถึงจะแยกค่ะ แล้วก็จะใส่ประมาณนี้นะคะจะได้ไม่เปลืองดินเยอะ แล้วก็วางลงเลยค่ะ นะคะ ข้อตรงไหล ที่เราตัดเป็นข้อๆแล้วก็วางลงเลยนะคะวางลงเลย นี่ นะคะ เรียบร้อยค่ะแล้วก็ปลูกใส่แก้วกาแฟนะคะกดตรงข้างมันนิดนึงนะคะ เดี๋ยวหาถุงมาครอบค่ะทำแบบ ควบแน่นเลยค่ะ โอเคตัวนี้พอดี เอายางรัด รัดจากข้างล่างก็ได้ นี่นะคะ อย่าง นี้ มันก็จะติดเร็วค่ะ เพื่อให้รากมันติดเร็วค่ะ นี่นะคะแล้วเราก็ดึงขึ้น ดึงขึ้น ก็ยางรัดเลยค่ะ แล้วเราก็ดึงขึ้นค่ะ ประมาณนี้ เรียบร้อยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ไปไว้ในที่ร่มค่ะ ประมาณอาทิตย์2อาทิตย์มันก็ติดแล้วค่ะ นี่นะคะหรือบางคนแก้วกาแฟเยอะนะคะอาจจะไม่ใช้ถุงก็ได้หาถุงไม่ได้แต่แก้วกาแฟเยอะก็จะ ติดให้ดูนะคะ ก็ แก้วกาแฟครอบเลยค่ะ ครอบแล้วก็ มีเทปนะคะเทปใส่ พันรอบๆเลยค่ะ นี่นะคะ จับให้แน่นๆ ยึดให้แน่นๆแล้วก็พันรอบเลยค่ะ ก็ประมาณนี้ มีกรรไกรก็กรรไกรตัดนะคะไม่มีตัดก็ได้ ประมาณนี้ค่ะ ไม่ให้อากาศเข้าค่ะ เนาะมันจะได้ไม่เหี่ยวเป็นแบบควบแน่นเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะแล้วแต่อุปกรณ์เรานะคะจะเลือกทำแบบนี้หรือแบบนี้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวจะให้มาดูตอนมันติดดีนะคะจะให้มาดูอีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับนี้คลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ นี่ก็ชำอีกแบบหนึ่งนะคะก็ชำใส่แก้วกาแฟค่ะตัดไหลออกมาก็ชำใส่แก้วกาแฟแล้วก็ ชำแบบน้ำนะคะก็ดินปลูกธรรมดาเนี่ยค่ะดินปลูกธรรมดาแล้วก็ แค่รดน้ำใส่ให้มัน อยู่ในน้ำนะคะเหนือน้ำขึ้นมาประมาณ น้ำเหนือต้นขึ้นมาประมาณ2 เซนก็พอค่ะประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะตัวนี้คือตัด ไหลนั่นแหละค่ะที่เป็นส่วนของตุ่มที่ออกรากนะคะเราก็ จะเทน้ำลงไปค่ะ นะคะ ลงไปเลยค่ะ จะลองดูนะคะทำ3แบบ อย่างหนึ่งก็คือ ลดพอชุ่มแล้วก็ทำแบบควบแน่นแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือล่อน้ำค่ะคือชำในน้ำเลยค่ะจะชำประมาณ3กระถางนะคะแต่อีก อีก2ตัวนี้ก็จะทำแบบควบแน่นนะคะ ให้น้ำมันลงไปข้างล่างก่อนค่ะ ลงมาให้ถึงข้างล่างก่อนค่ะ แล้วเราจะทำแบบควบแน่นค่ะ ที่ตอที่ตัดเป็นข้อๆนะคะ ค่ะ ตัวนี้ก็จะทำแบบควบแน่นค่ะ
จะให้ดูนะคะ เห็นไหมคะ เริ่มละ เริ่มออกแล้วค่ะ ที่เราชำไว้นะคะ มีหลายกิ่งค่ะ เริ่มขึ้น แทงหน่อแล้วค่ะ
เดี๋ยวจะแกะให้ดูอันนึงนะคะ ได้2อาทิตย์แล้วค่ะ ที่เราควบแน่น ที่เราชำแบบควบแน่นนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ เริ่มตรงข้อตรงนี้นะคะ เริ่มแทงยอดแล้วค่ะ นี่ค่ะ เริ่มแตกหน่อค่ะ แตกหน่อออกมาแล้วนะคะ ใส่น้ำเยอะไปหน่อย เดี๋ยวเอาน้ำออกค่ะ หรือถ้าใครไม่ล่อน้ำแบบนี้ก็คือให้ชุ่มธรรมดามันก็ออกเหมือนกันนะคะ ประมาณ2อาทิตย์มันก็ออกแล้วนะคะ อันนี้ก็2อาทิตย์ค่ะ ชำได้2อาทิตย์ เริ่มแทงยอดขึ้นมาใหม่แล้วค่ะ ติดแล้วค่ะ ลองทำดูนะคะ ง่ายๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ